สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาถอดตัว H bit Power H bit Dual Motor นะครับ Power H bit Dual Motor Control Radio ตัว วิทยุบังคับนะครับ เวลาเราจะ ต่ออุปกรณ์หรือว่าจะทำอะไรนะครับ ด้านนี้อย่าถอดนะครับ ด้านนี้เราทากาวไว้นะครับ เรามาถอดด้านนี้นะครับ เราดึง ถอดน็อตสี่ตัวออกนะครับน็อตสี่ตัวนี่ แล้วก็ดึงออกมาง่ายๆอย่างนี้นะครับ ดึงออกมา แล้วเลื่อนลง แล้วเราก็ชักตัวนี้ออกนะครับ แผ่น แผ่นนี้ลองขูดกาวด้านข้างนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ชักออก นะครับ เราจะชีนกาวไว้นะครับ กันน้ำ กันน้ำเข้า แต่ตัวนี้ก็ไม่ควรจะตากฝนตรงๆนะครับ ไม่ควรจะแช่น้ำตรงๆนะครับ เพราะน้ำเข้าแล้วมันไม่ออกนะครับ เราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับ เอาออกมาเพื่อที่จะต่อสายใส่ คอนแทคใส่ตัว servo อะไรต่างๆตรงนี้นะครับ เราใส่ servo ใส่ contact แล้วก็ลากสายออกมาด้านนอกนะครับ เพื่อไปควบคุมอุปกรณ์อื่นๆนะครับ ตรงนี้เราก็เจาะรูตรงนี้ได้ แต่ระวังเรื่องเศษเหล็ก เรื่องเศษผงเข้ามาในนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่รับประกันนะครับ ตัวอุปกรณ์ถ้ามันเสียนะครับ จากการทำงานที่ไหม้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้รับประกันว่าไม่ไหม้นะครับ เวลาเราใส่ประกอบเข้าที่เดิมเราก็สไลด์เข้าไปแบบนี้นะครับ สไลด์เข้าไปเสร็จเราก็ต้องทากาวก่อนนะครับ เราต้องทากาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทากาวก่อน นั้นกาวที่ใช้ก็ต้องเป็นกาวซิลิโคนนะครับ กาวซิลิโคนแบบนี้นะครับ แล้วก็บีบกาว กาวตัวนี้จะกันน้ำอย่างดีเลยนะครับ กันน้ำเข้า แต่ถ้าไอเหงื่อน้ำอะไรพวกนี้ที่อยู่ข้างในเราไม่สามารถกันได้นะครับ งั้นเราใส่กันน้ำแล้วเราก็ไฟฝาปิดลงไปเลยนะครับ ตรงนี้จะไม่แน่นมากนะครับ เวลาเราใช้เวลาเอาออกเราก็งัดค่อยๆงัดออกนะครับ สำคัญคือต้องเป็นช่างนั่นเอง อืม เลยไม่เห็นกาวเลยนะครับ เราทากาวรอบนอกนี่นะครับ ทากาว แล้วเอาฝาปิดเข้าไปนะครับ ปิดฝาแล้วก็ขันน็อต ไม่ต้องแน่นมาก เพราะว่าถ้าขันแรงมากมันจะรูดนะครับ น็อตมันจะหลวมนะด้านข้าง กล่องตรงนี้จะ ยังไม่มาตรฐานนะครับเรายังหากล่องอยู่นะครับเพื่อใช้งานที่ว่า สวยงาม เก็บง่ายบางเล็กกระทัดรัดไม่เกะกะนะครับ ไม่ต้องใหญ่มาก นะครับ ตัวนี้เราเอากล่อง กล่องที่ใช้กับ อินเวอร์เตอร์มาใช้นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องอินเวอร์เตอร์ แล้วกล่องตัวนี้ก็เวลาใช้งานไม่ควรจะไปยึดติดกับตัวรถโดยตรงนะครับเพราะว่ามันสะเทือน ถ้ามันสะเทือนมันจะทำให้อุปกรณ์ข้างในสั่นนะครับ กาว โอเค ได้ละ ทีนี้ กันน้ำ ได้ ตัวนี้ต้องระวังนะครับตรงนี้จะเป็นสาย ตรงนี้เป็นสายอากาศนะครับต้องระวัง อย่าเอาอะไรมาโดนตัดขาด ขาดและต่อยากนะครับตรงนี้ คือสายอากาศ นะครับ อุปกรณ์กันน้ำระดับหนึ่งนะครับ เราชีนไว้กันน้ำหน่อย ดีกว่า กันไว้ดีกว่า ตรงนี้สามารถแกะออกได้นะครับ เรากันน้ำไว้ระดับหนึ่ง ถ้าจะต่ออุปกรณ์ที่จะเป็นตัว อุปกรณ์เสริมนะครับเซอร์โว ต่างๆนะครับก็สามารถแกะฝานี้ออกได้ แกะเสร็จแล้วก็ต้องคีนกันน้ำเหมือนเดิมนะครับ กันน้ำเข้า กันน้ำออก โอเค นะครับตามนี้เลย ก็ใช้งานได้แล้ว นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเปิดฝาเพื่อ จะใส่อุปกรณ์ อื่นๆนะครับ ตรงนี้เราต้องเผื่อ อุปกรณ์อื่นๆเราก็ต้องแกะฝานี้หรือเจาะรูนะครับเจาะรูแล้วก็ต่อสายออกมา พยายาม ใช้ ตัว ลูกยางนะครับลูกยางในการ ผ่านถ่ายสายสัญญาณนะครับลูกยางพวกนี้นะครับ ต่อ ลูกยางพวกนี้นะครับฝังเพื่อให้ ไม่กัดสายไม่สายไม่โดน ไม่โดนดึงเข้าดึงออกนะครับจะทำให้ไอตัวเหล็ก ตัวอลูมิเนียมตัวฝาเนี่ยจะกัดสายนะครับหรือสายก็มีท่อท่อหดหรือว่าอะไรห่อก็ได้นะครับ แล้วก็พยายามอย่าให้เขาอยู่ที่สะเทือนแล้วก็อย่าขยับมาก นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ